เฮ้ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดนะพี่
ไอ้โหน่ง เสื้อสองตัวใส่พร้อมกันไม่ได้หรอก แกเสื้อตัวนึงฉันเสื้อตัวนึง
พูด
มันต้องตัดสินด้วยลูกปืน
โอ้อย่าเลยพี่เท่ง
นี่มันพูดอย่างกับจะยิงกันตายเลยนะเนี่ยนะ
ถ้าสองคนพร้อม เดี๋ยวฉันนับแล้วเดินจากกันไปคนละ3 ก้าวแล้วหันมา แล้วยิงกันเลย ถ้าเป้าบนหัวใครขาดแสดงว่าคนนั้น แพ้
ตาย
ไม่อยากทำเลยเนี่ยบอกตรง
เต็มตัว1 2 3
เท่ง โอ้อย่าเลยพี่เท่งเชื่อเหอะ โอ้พี่เท่งจะยิงทำไมเนี่ย พอได้แล้ว ผมไม่อยากทำแล้วพี่เท่ง
พี่น้อง พี่ยืนทำไมเฉยๆอะทำไมไม่สู้เขาอะพี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายเหรอ
นี่คุณเท่งจะรังแกคนที่ไม่ยอมสู้เหรอคะเนี่ยมันโดนฟ้าโดนทุกคนหมดแล้วเนี่ย
โอ้อย่าทำกันเลยพี่เท่ง
ไอ้โหน่ง ถ้ามึงผู้ชายจริงแล้วก็ เอ็งต้องสู้
แค้นกันเลยนะ
ได้ บังคับผมเองนะพี่ งั้นเจอกัน
ไป
อ้าว
ไอ้เชยฉันพร้อมแล้ว
ไม่ต้องแล้วแกแพ้แล้ว เท่งแพ้แล้ว
เฮ้ย จะแพ้ยังไงวะยังไม่เริ่มเลย
เป้าบนหัวแกขาดแล้ว โน่ เก่งมากเลยเฮ้ย นี่ขนาดแกหลับตายิงแกยังยิงโดนเลยนะเนี่ย
พูดทำไมเราเชื่อ
นี่เก่งต้องสรรเสริญ
นี่ฉันหันหลังแกยิงฉัน
แพ้แล้วแพ้แล้ว
แพ้แล้ว
เปียกด้วย
รู้จักแพ้มั่ง
ดู ฉันเกลียดแก
เป็นไงครับคุณหมอ
จากผลการตรวจสมองปกติดีครับ
แล้วทำไมแกยังจำไม่ได้ว่า ตัวแกเป็นใครอ่ะ
อาจเป็นการสูญเสียความทรงจำระยะสั้นๆ ถ้าได้พักผ่อนสักหน่อยคงจะจำได้ครับ
ก็ดี
แต่ว่าคนไข้ เป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก
นี่ แค่รถชนถึงขนาดขั้นเป็นมะเร็งเลยเหรอคะ
สงสัยเห็นว่าฟังหมอให้จบก่อนดีกว่าเนอะ
เชิญครับคุณหมอ
อยู่ได้แค่อีก1 ปีครับ แต่ถ้าดูแลตัวเองดีๆก็อาจจะถึง2 ปีครับ
น่าเห็นใจแกเนาะ
แล้วใครเป็นญาติคนไข้ล่ะครับเนี่ย
ไม่มีญาตินะครับแต่ถ้ามีอะไรเนี่ยผมดาบพันสน.เถิดเทิงนี่เป็นผู้จัดการครับทุกสิ่งเลยครับ
โอ้โหดาบนี่ค่าใช้จ่ายนี่ดาบจะออกหมดเลยเหรอ
ครับเกี้ยงนั่งลงดีกว่า คุณหมอครับ คือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยทางตำรวจไม่มีอำนาจการตัดสินใจนะครับเดี๋ยวไงผมจะช่วยประกาศตามหาญาติให้ดีกว่า
งั้นฝากคุณตำรวจด้วยนะครับ
โอ้ได้เลยครับผม
หมอขอตัวครับ
ได้เลยครับฝากพยาบาลไว้ด้วยไหมครับ
หมอยาดีครับ
ครับ หมอกักซะด้วย
เอาไง
เออ
นี่พวกเราจะบอกเขาเลยดีไหมว่าแกเป็นมะเร็ง
เพนว่าอย่าพึ่งเลยค่ะ รอให้แกหายดีก่อนดีกว่าเพราะว่าคนแก่แบบนี้ถ้าบอกอะไรที่ทำให้ช็อกหรือตกใจไปเป็นอะไรขึ้นมานี่ ลำบากเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเราจะเอาเขาไปอยู่ที่ไหนล่ะพรุ่งนี้เราก็ต้องจัดงานผู้สูงอายุวันสงกรานต์ไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะดิ
เอางี้ไหมล่ะเราก็เอาคุณลุงเข้าไปด้วยสิ แล้วเดี๋ยวดาบพันเนี่ยจะไปประกาศตามหาญาติคุณลุงให้ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย เราสี่คนก็ลองปรึกษากันดูว่าทำไงดีนะเดี๋ยวไงดาบไปประกาศหาญาติก่อนไม่ต้องมาช่วยดาบทำได้สบายใจ
เอา แล้ว ดาบค่าใช้จ่าย
เอา
ไม่งั้นน่ะดาบชุยมากเลย
แล้วยังไงดีเนี่ย เฮ้ย เอา ลุง
ไปไหนคะ
ไอ้โหน่งเดี๋ยวพวกประสาทตัวเปียกหรอกเร็ว
โอ้ยเปียกทั้งวันแล้วเนี่ยวันนี้แม่คนหน้าตาดีเดินไปไหนก็เปียกทั้งวัน
ไอ้โหน่ง โจรขึ้นบ้านมึงเห็นไหมเนี่ย ของกระจุยหมดเลย
เอาไม่ใช่โจรแล้วพ่อ มันคืออะไรพี่เท่ง
นับตั้งแต่วินาทีนี้นะ เอ็งออกจากคฤหาสน์หลังนี้
ผมผิดอะไรเนี่ยโยนเสื้อผ้าผมเนี่ย
ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
เอ้า ผมผิดอะไรพี่
ไอ้โหน่ง
ผู้หญิงคนอื่นที่ขอไปเนี่ยหนูไม่เคยขัดใจเลยแต่กับคุณฟ้านะฮะคือผมรักจริงหวังแต่งอะพ่อ
อ้าวเขารักเขาอะ
โอ้พี่เท่งผมว่าพี่เท่งเข้าใจผมผิดนะเนี่ย
ออกจากบ้านไป สองคำไปไป
พี่นี่เห็นผู้หญิงดีกับน้องคนนี้เหรอ
โอ้แน่นอนไม่ต้องสงสัยเลย อย่างนี้อยู่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างแก
ไม่รับคนอย่างแก
สองคำไปไป
ได้ เขาไล่แล้วก็ไม่อยู่
ไปเลย อย่าเหลือสักชิ้นด้วย
อย่าตามแล้วกัน
ตอนมามีอยู่ชิ้นสองชิ้นทำไมตอนไปมันเยอะเงี้ย
ไม่ต้องพูด
สงสัยอ่ะ รู้สึกผ้าขนหนูก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่เอา
มาหมดแล้วเอาไปเลย
เอาไปอยู่แล้ว
อย่าปล่อยไว้ พัดลมพัดลมเฮ้ย
อย่าให้เท่งมาอยู่บ้านแล้วเจอกันแน่
ทำไม แฟนของมัน
จะบอกเลยพ่ออายุไม่ยืนแน่เท่ง
ไป
แปลงเอาแปลงไว้
เอาไปเลย
ยังห่วงแปลง
ไป
รูปที่อยู่ในภาพเอาออกด้วย
เดี๋ยวออกอยู่แล้ว
เอาออกเลย
เอาประมงคนบ้าน
นี่นะสิการให้กับใครเนี่ย
ค่ะเจอเพลงที่ชอบยังคะ
โอ้ ว้าว
เพลงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ นี่ฮะเพลงนี้ที่ลุง
ลุงคะพอแล้วค่ะ คือ สรุปแล้วจำได้หรือยังว่าตัวเองเป็นใครอะคะ
นั่นน่ะสิ เป็นใครวะเนี่ย
หรือว่าลุงแกเป็นนักเต้น
ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะใช่นะ
จะรูดส่งรูดเสาดิ ใครอ่ะ
ก็ นั่นน่ะสิคะพี่หนุ่มพอจะรู้ไหมว่าลุงเขาเป็นใคร
โอ้นี่เพนถ้าเพนไม่รู้แล้วพี่จะรู้ไหมเนี่ย
แล้วพี่หนุ่มของเยอะแยะนี่จะไปไหนคะ
โดนพี่เท่งเขาไล่ออกจากบ้านเลย
อ้าว พ่อผมทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเกี้ยงไปเคลียร์ให้เอง
ไม่ต้องสนใจหรอกเกี้ยงเดี๋ยวพ่อเขาหายโมโหหายโกรธเองแหละ
แน่ใจนะ
งั้นพี่หนุ่มไปอยู่กับบิงก่อนก็ได้นะครับ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่เท่งจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลย เพราะพี่เท่งเขาบอกครับเขาหาว่าพี่ไปชอบคุณฟ้าไง
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคะพี่หนุ่มขนของมาแค่นิดเดียวเองด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
พอนึกออกนะคะพี่หนุ่ม
ไอ้คนมาแค่นี้เพราะว่าทุกบัตรที่มีแค่นี้
โอ้โห
แต่ลุงอ่ะเขามีแค่ไหน อะไรมาเต้นจิ๊กจักจิ๊กจักถามจริงลุงเป็นใครเนี่ย
มันก็มายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย
ดิสโก้ ดิสโก้ ดิสโก้ดิสโก้ อ้าว โอ้ ดิสโก้หน้าตรงผมยาวต้องตามสาววังโพดิโก้จริง เก่งเกินมาหาใครไม่ได้คนไปก็สิ มนุษย์ไร้กระดูกเฮ้ยจำได้แล้ว ติ๊กชีโร่
จะบ้ากันละมั้ง
เดี๋ยว
คิดให้ดีคิดให้ดี สาวบางโพนี่โก้จริงๆ
ไปขึ้นตัง
เฮ้ย หรือว่าบ้านลุงเขาอยู่บางโพอ่ะ
ไม่ใช่น้ำใส นึกออกแล้วค่ะ เพลงเขาเพลงสาวบางโพดังมากเลยน้ำใส
สาวบางโพนี่โก้จริง
สาวบางโพนี่โก้จริง
ๆ